จักรยานเสือหมอบโคตรนุ่ม SCOTT Addict สามสิบ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม มันนุ่มยังไง มันเจ๋งยังไง มา เรามาดูกันนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Shortcut Review by Khcycle Thailand นั่นเองครับผม รายการที่เราจะหยิบเอาสินค้าจาก Khcycle Thailand มารีวิวกันแบบ shortcut shortcut สั้นๆ ตรงใจ ตรงจุด โดนใจแน่นอนนะครับ เริ่มจากสินค้าตัวแรกในวันนี้ดีกว่านะครับ กับ SCOTT Addict สามสิบ ปี สองพันสิบเก้า ผมขอเริ่มที่ตัวเฟรมก่อนละกันครับ เป็นหัวใจหลักของจักรยานนะก็คือเฟรมของ จักรยานเสือหมอบนั่นเองนะครับผม เฟรมคาร์บอนนะครับ full carbon ทั้งเฟรมเลยนะครับ เป็นคาร์บอนเกรด HMF ครับ เกรด HMF นะครับ เป็นยังไงนะครับ จักรยานคาร์บอนของ Scott เนี่ย จะเริ่มจาก HM HMF HM HMX และ HMX SL นะครับ ตัว HMF เนี่ยเป็นตัวกลางนะครับผมของจักรยาน Scott นะครับ ซึ่งตัว HMX จะเป็นตัวรุ่นแข่งขันนะครับ ตัวท็อป อันนี้เป็นตัวรองท็อปครับผม ตัวเฟรม HMF นะครับ เป็นเฟรมที่ดีกว่าจักรยานคาร์บอนทั่วๆไปในตลาดนะครับหนึ่ง หนึ่ง step อยู่แล้วนะครับ ซึ่งให้ทั้งความ stiff กว่านะครับผม แล้วก็ความ soft นะครับ การรับแรงกระแทกได้ดีกว่านะครับทำให้มันนุ่มกว่านั่นเองและด้วยองศาของ SCOTT Addict สามสิบ เนี่ย เป็นองศาของ Endurance นะครับทำให้คุณสามารถปั่นระยะทางไกลได้ดีนะครับ มีสัมผัสที่นุ่มนะครับ รับแรงกระแทกได้ดี ด้วยการออกแบบของตะเกียบหน้านะครับ Full Carbon HMF เหมือนกันนะครับ ที่ออกแบบมาให้สามารถซับแรงกระแทกจากพื้นสู่คนเนี่ยได้ดีทำให้คุณเวลาปั่นเจอเนินเจอทางขรุขระเนี่ยตึกตึกตึกกระแทกขึ้นมาเนี่ยมันสามารถกระจายแรงออกแล้วซับแรงกระแทกได้ดีทำให้คุณไม่ต้องเหนื่อยล้าและไม่เจ็บต่อการปั่นนะครับทำให้คุณได้สัมผัสที่นุ่มนวลแล้วก็ปั่นต่อเนื่องได้ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมหางหลังของ SCOTT Addict สามสิบ ตัวนี้เนี่ยถูกพัฒนาต่อเนื่องมาจาก Addict ตัวก่อนก่อนรุ่นพี่นะครับผมซึ่งยังคงไว้ซึ่งความ Racing นะครับความแรงนะครับตบติดเท้าคือมันตบติดเท้าตบปุ๊บมาปั๊บออกตัวได้พุ่งแรงทันใจต่อการใช้งานเลยนะครับคุณจะปั่น Endurance ต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็ได้ก็ดีแต่เมื่อคุณต้องการความซิ่งความพุ่งที่จะไปข้างหน้า SCOTT Addict สามสิบ นะครับตอบโจทย์คุณได้ทันทีด้วยองศาของมันเองนะครับนอกจากองศาที่มันนุ่มแล้วเนี่ยยังมีอะไหล่ที่ ตอบโจทย์ความนุ่มนวลนะครับทุกสัมผัสจริงๆครับเริ่มจากข้างบนสุดเลยฮะเริ่มต้นด้วยเบาะนะครับของ Syncros รุ่น Tofino นะครับผมซึ่งเป็นฟองน้ำอย่างดีนะครับหุ้มด้วยไมโครไฟเบอร์นะครับที่สามารถระบายอากาศได้ดีแล้วก็สัมผัสที่นุ่มนวลนะครับผมรับกับหลักอานนะครับ Syncros อาร์ อาร์ หนึ่งจุดสอง นะครับผมที่สามารถห้อยตัวได้นะครับทำให้คุณสามารถกระจายแรงกระแทกได้ดีนะครับทำให้คุณได้สัมผัสที่นุ่มนวลตั้งแต่หลักอานขึ้นไปถึงเบาะเลยนะครับทำให้คุณสามารถปั่น endurance ได้ดีขึ้นนะครับตบกระแทกแรงตามที่คุณต้องการได้เต็มที่นะครับผมมาที่แฮนด์กันบ้างนะครับผมแฮนด์และ stem เนี่ยเป็นของ Syncros ที่ดูเรียบร้อยสวยงามนะครับนุ่มนวลนะครับทุกสัมผัสอะไรที่คุณแตะกับตัวจักรยาน SCOTT Addict สามสิบ เนี่ยมันเป็นสัมผัสที่นุ่มหมดเลยนะครับตั้งแต่เบาะหลักอานแฮนด์นะครับผมชุดขับเคลื่อนกันบ้างดีกว่าครับชุดขับเคลื่อนของ SCOTT Addict สามสิบ ตัวนี้นะครับเป็นชุดขับเคลื่อนของ Shimano นะครับ Tiagra สิบ Speed นะครับผม นะฮะ ทีนี้จะมีประเด็นเรื่องว่าเฮ้ยชุดขับเคลื่อนสิบ speed เนี่ยมันจะเร็วเท่า สิบเอ็ด speed ได้ไหมถ้าคุณปั่นทางราบครับไม่มีไม่ไม่ไม่ได้ต่างกันเลยครับผมคุณสามารถปั่นทำความเร็วได้ ดีเยี่ยมเหมือนเหมือนกับ สิบเอ็ด speed เลยครับต่างกันนิดเดียวที่ตอนแค่ตอนขึ้นเขาครับผมที่พอ สิบเอ็ด speed เนี่ยเขามีเฟืองที่เยอะขึ้นสามารถปรับจูนการขึ้นเขาได้ดีขึ้นกว่าคุณเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดคุณปั่นทางราบทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับปั่นสุวรรณภูมิอะไรเงี้ยสิบ speed ก็เป็นที่น่าพอใจแล้วครับผมนะฮะต่อมาฮะในส่วนของล้อบ้างดีกว่านะฮะล้อนะครับล้อเป็นของ Syncros Race ยี่สิบสี่ วี นะครับล้อหน้าเนี่ยเป็นขนาด ยี่สิบสี่ มิลนะฮะล้อหลังคือ ยี่สิบแปด มิลนะครับล้อเนี่ยจะหนากว่านิดนึงเพื่อให้เพิ่มความซิ่งของคุณนั่นเองนะครับและยางครับเป็นยาง Schwalbe Durano นะครับผมขนาด เจ็ดร้อยคูณยี่สิบแปด นะครับผม เจ็ดร้อยคูณยี่สิบแปด ซี เนี่ยมันดียังไงขนาดล้อนะครับหน้ายางเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งนุ่มนะครับตัวเนี้ยให้เป็น เจ็ดร้อยคูณยี่สิบแปด ซี มาแปลว่าหน้ายาง ยี่สิบแปด เนี่ยค่อนข้างนุ่มเลยทีเดียวนะครับสัมผัสที่ ล้อกระทบพื้นที่มันนุ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็ช่วยให้คุณรับแรงอยู่ด้านบนเนี่ยนุ่มขึ้นไปอีกนะครับรีวิวนี้ต้องมีราคาครับผมราคาของ SCOTT Addict สามสิบ ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทตึ๊ดๆ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับที่ Khcycle Shop โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก หรือที่ตัวแทนจำหน่าย Khcycle ก็ทั่วประเทศกับเสือหมอบโคตรนุ่ม SCOTT Addict สามสิบ ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองครับ